ก็คือฉันมีนัดกินข้าว
ไม่ไม่ใครนะ
ผู้ชายผู้ชายพอใจหรือยังปาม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  ผู้ชายเหมาเรือให้ฉันใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
คือเรื่องราวก็คือเอ๋ยอะโทรหาพี่ไกด์เลยว่าเอ๋ยว่ามันแปลกๆแหละไม่เคยมีวันไหนที่พี่แพทหายไปคือเราอะมีงานกันที่จะต้องไปแล้วอยู่ก็คือเนี่ยไลน์ไปตั้งแต่เช้าแล้วนี่จ้ะเนี่ยถ้าไม่ตอบจะบุกบ้านแล้วนะเราก็เลยถือวิสาสะบุกเลยว่าทำไมมีพิรุธเราก็เจอรถพี่แพทอยู่แปลว่านางอยู่บ้านงั้นเราขึ้นไปดีกว่าว่านางอะทำอะไรทำไมถึงไลน์ไม่ตอบเดทอยู่ไหนพี่แพทล่ะอยู่ไหนไปไหน
อยู่จริงๆด้วย
พี่แพท
โอ้ยคืออะไรก่อน
ไม่ไม่พี่แพ้เรานัดกันเย็นแล้วนี่เที่ยงไปไหน
ได้ละได้ละ อ่ะ
ทำไมรีบแต่งตัว
ไม่ต้องรู้หรอกเนื้อซูบางเรื่องอะเนอะ
ต้องรู้จ้ะเพราะว่าเรารับงานคู่กันปะ
อุ้ยอย่าใช้คำนี้แล้วอะไรเนี่ย
เอ่ยแพ้เอ่ยแพ้ ก็ให้พี่ไก่มาตามเลยว่าชีวิตณปภาเวลาหายไปอะเป็นยังไงเลือกชุดทำไมสีชมพูเลย
ก็คือฉันมีนัดกินข้าว
อะไรนะ
ฉันเขานัดฉันบ่ายโมง
ใครลูกค้า
โอ้ยลูกค้านัดกูกูไม่ไปแต่งตัวหรอกเมิงเอ๋ยตลก
ใครนัด
ไม่เอาสีเขียวนะ
ไม่ไม่ใครนัด
ผู้ชายผู้ชายพอใจหรือยัง
ฮัลโหลเจมอย พี่แพทไปกับผู้ชายคนไหนทำไมไม่รู้
มึงไม่ต้องรู้ทุกเรื่องเอ๋ยอันนี้คือเรื่องส่วนตัวที่เลขาไม่ต้องรู้เว้ยอันนี้หนังอะเนอะมันก็ดู เย่เย็นเย่เย็น
ว้ายผู้ชายคนไหนบอกก่อน
แน่นัดที่โรงแรมอะเราก็ต้องเดรสแล้วอย่างนี้ไม่ได้เนอะ
โอเคกันไปด้วยเลยดีแล้วเอ๋ยก็แต่งชุดมาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวพี่สู้เดี๋ยวเอ๋ยขอชุดหน่อย
ไม่ใช่เลยไปเลยแต่ไกด์ไหนๆก็มาแล้วเอ็งไปกับข้าเลย
อ้าวทำไมพี่ไก่ได้ไปอ่ะ
ไปถ่ายรูปให้หน่อยนะ
อ่าโอเคงั้นพี่ไก่เปลี่ยนชุดเลย
เพื่ออะไรไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้ก็คือไม่ได้เนอะอันนี้เหมือนจะไปรับปริญญาลูก
เอ้ยไม่เปลี่ยน
นี่แล้วมีโบอันใหญ่ไฟมงคลเลยโอ๊ยพี่เอ๋ยผมโอ๊ย
โอ้ยเป็นไง เดินขึ้นบันไดสิเดินสิอุ้ยมันกระพือไปหรือเปล่าโบอ่ะ
ผู้ชายจะกลัวไหมถ้าฉันใส่
กลัวเจอโบก็ตกใจแล้วเนี่ยไม่ผู้ชายคนไหนก่อน
อุ้ยแต่อันนี้ก็สวยเนอะคุณผู้ชมสูสั้นด้วยมีขนด้วยตัดสินใจซูเก็บทุกอย่างซูบอกอ้าซวยกูแล้ว
อืม
แต่แล้วแม่สึกเลือกออกมาเยอะแม่ขอโทษจริงๆคุณซูผู้ชายเห็นผู้ชายต้องรักซูนะ
อืม
เขานัดฉันนะเขาส่ง location มาที่โรงแรมแม่น้ำอ้าวตกลงกูใส่ตัวไหนนะกูแกะตัวนี้แล้วกูใส่ไม่แกะตัวนี้
โรงแรมแม่น้ำแปลว่าอะไรอยู่ข้างล่างต้องดำลงไป
เออโรงแรมแม่น้ำอะดังมากนะต้องใส่ตัวนี้นะถ้าผู้ชายมองว่ากูไม่สวยนะแต่ว่าเมื่อเช้าก็วิ่งงานกันมาวิ่งมาสองงานแล้วไงซูดมหน่อยสิ เป็นจ้าเอ๋ยมึงซิมึงซิ ไม่ได้เนอะ เอ๋ยเกินเรื่องอีนี่นี่เขายังมีน้ำใจกับกูก็ยังเออกระซิบกูเหม็นจ้ะ
เคลียร์เคลียร์หน่อยเคลียร์
งั้นก็คือต้องอาบน้ำหน่อยพอกูเก็บผมปุ๊บเป็นอีกทรงนึงเลยเอ๋ย แท้แท้แท้
เกิดมาทำไม เกิดเพื่ออะไร เกิดเพื่อทำไม
เราไปอาบน้ำก่อน
โอเค
เอ้ยครีมอาบน้ำอ่ะพี่ไม่ได้หยิบเข้ามาหยิบของ Beauty Buffet ให้หน่อย
โอเคจ้า ใช่หรือเปล่าพี่แพท
ใช่อันนี้แหละ
ว้ายจะอาบน้ำเหรอ
ใช่ฉันจะโปแล้วเธอ
โอเคโอเค
ปาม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 เป็นไงคะชุดไปเดทแต่อาบน้ำเสร็จแล้วสิ่งที่ไม่ควรจะพลาดและไม่ควรจะลืมเลยคือบำรุงผิวก่อน
รู้เลยว่าต้องทาตัวนี้ นี่เลยจ้า พอทาเสร็จหนูขอไปด้วย
ไม่ต้องหอมมากของ Beauty Buffet นะ บุฟเฟ่ของ Beauty Buffet ไปจัดเลย
พี่แพทแล้วเอาเลสไปด้วยปะ
เลนไม่ไปไปทำไมสามชั่วโมงแม่ขอแค่สามชั่วโมง
ดูแลขนาดนี้เลยเหรอพี่แพท
อ่าไม่ได้เอ๋ยผู้หญิงเนี่ยนะอย่าหยุดสวยและที่สำคัญอย่ามาดูแลตอนที่มันสายเกินไปเรียกว่า
ห้ามดูแลตอนสิบเอ็ดโมงไง
อ่าใช่มันก็คือเป็น
สายเกินไป
ไปละ หอมไหมหอมไหม
ไม่แล้วงั้นเราไปเจอกันที่งานอีกทีกี่โมงอะ
ตอนเย็นเลยจ้าบ๊ายบาย
โอเคก็ได้บ๊ายบาย
คือจะบอกว่าหนุ่มนัดเราที่โรงแรมแต่ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นใครนะคะแต่แอบเห็นเรือใช่หรือเปล่าเนี่ย คือต้องบอกว่าโรงแรมแม่น้ำเนี่ยใกล้บ้านแพทแค่ห้านาทีเท่านั้นหรือเราต้องเข้าโรงแรมหรือเปล่าวะไกด์พี่จอดรถตรงนี้แล้วพี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าพี่จะต้องไปทางไหนก่อนนะสิหรือว่าเรือวะ เฮ้ยคือถ้าเรือเกินเรื่องปะจะได้เดทบนเรือเหรอใช่เรือแพทปะคะ นี่คือครั้งแรกอยู่มาสามสิบสี่ปีเธอผู้ชายเหมาเรือให้ฉันและนี่คือผู้ชายของฉันเหรอ นี่คือผู้ชายของฉันเหรอคะ เขินละค่ะ เขินละค่ะ เราจะล่องไปตาม แม่น้ำเจ้าพระยาไม่เคยได้ดินเนอร์อะไรบนเรือและไม่เคยขึ้นเรือที่หรูหราหมาเห่าขนาดนี้เลยอันนี้คือ welcome drink ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอ้ยตายแล้วอีนี้คือไม่ไหวแล้วแล้วล่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เรากินข้าวกันที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศดีกว่าไหมเรือเนี่ยมีกี่ชั้นแล้วก็มีส่วนต่างๆอะไรบ้างอันนี้ก็คือเป็นบาร์เนอะเติมเครื่องดื่มได้รับจุดตรงนี้ได้ใช่ไหมคะส่วนตรงนี้คืออะไรเอ่ยขออนุญาต ว้าว เชฟใช่ไหมคะสวัสดีค่ะเตรียมตัวที่จะทำ อาหารเที่ยง ให้น้องแพททานใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเย็นๆมีแอร์ โอ้ยแล้วก็มีห้องน้ำ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
และส่วนนี้เขาก็มี
ไม่
ไก่เธอต้องหยุดขำฉันก่อน
แล้ว แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ใช่ไหมเธอเห็นภาพเมื่อกี้ใช่ไหมคะ จะแพนหลบเธอ ให้เธอดูห้องน้ำใช่ไหมจ๊ะ แล้วฉันก็กะระยะบันไดไม่ได้จ้ะฉันก็เลยล่วงลงไปเลยนะจ๊ะ นี่ นี่ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำอ่า คือไม่ ไม่สนใจว่ากูนะจะได้ตกบันได พี่กรณ์รู้หรือเปล่าเมื่อกี้น้องตกบันไดลงไป ถามทุกคนได้ มีภาพมาดูมาภาพมาดูนี่
เฮ้ย
ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอแดดร่มลมตกเนี่ยนั่งตรงนี้เนี่ยก็จะสบายก็จะชิลแล้วก็อาหารเนี่ยเขาก็จะมีเสิร์ฟด้วย นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ เพราะว่าน้องกลัว เพราะว่าถ้าตกลงไปก็คือลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเลยจ้ะ
แม่จ๋า
วิวก็จะสวยมากแบบนี้เลยทริปดินเนอร์ครอบครัวมายังไงก็ อ้าวก็คือเราจบในส่วนของเอ่อทริปที่เป็นเอ่อสองต่อสองแล้วนะคะ สรุปทริปนี้ก็คือมาทั้งครอบครัวเลย ครอบครัวของน้องแพท คุณโอ้อันนี้ก็คืออุ้ยตรงนี้ก็คือไม่มีแดด เนี่ย นี่คุณกาย เพชรมา เฮ้ยสุดหล่อของแม่ อุ้ยไม่นั่งได้ด้วยลูก
และสรุปหนุ่มเดท
สองคนนี้
อ๋อ
เขาร่วมมือกันเขาจะพามากินข้าว แล้วก็บอกว่ามากินข้าวตรงไหนใกล้ๆเขาก็แชร์โลมา
จ้ะ อืม
ปรากฏก็เป็นเรือเลยจ้ะ และสองหนุ่มก็มารับ
เดี๋ยวต้นโทรไปบอกเจ๊มอยใหม่แล้วว่าเออเข้าใจผิดเพราะว่าปล่อยข่าวไปแล้ว
แล้วก็ตอนนี้เซอร์ไพรส์กว่า
ที่
ตรงที่มึงมานี่แหละ
และทุกคนในครอบครัวของพี่แพท หนูทำดีไหม
อยู่สะพานสิ
อ่ะพี่แพทช็อตนี้เราก็ต้องมานี่กางแขน
เอ๊ะพี่โอ้ย หอมเหรอ หอมไหม อืม หอมไหม
ไม่เชื่อหรอก
<laughs> เดี๋ยวให้ดมให้ดมนิดนึง <laughs> บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มาทานข้าวบนเรือแบบนี้แบบจริงๆจังๆ แล้วก็อาหารทุกอย่างที่เสิร์ฟที่เป็นคอร์สวันนี้ทุกอย่างคืออร่อยมาก รสชาติดีมาก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ รายละเอียดถ้าสมมติว่าอยากจะทำแบบนี้ต้องทำอะไรบ้าง แล้วมีช่วงเวลาไหนบ้าง จะลงไปถามให้เลย เพราะอันเนี้ยไม่รู้ เพราะว่าคนนี้เขาทำให้
ดีนะเนี่ยที่พวกเรามาด้วย
เออหวานเจี๊ยบเลย
ครั้งหน้าไปอีกนะพี่แพทขอบคุณค่ะ
เซอร์ไพรส์บ่อยๆเซอร์ไพรส์บ่อยๆเดี๋ยวมาเป็นเพื่อนเองไม่ต้องห่วงเซอร์ไพรส์เสร็จแล้วก็กลับดิ
กลับเถอะ
เอามาเล็กๆน้อยๆมาอีกแล้ว
แม่จ๋า
พี่มุกขาหลายๆคนเมื่อกี้ถ้าดูบรรยากาศแล้ว เกิดอยากจะมาล่องเรือแบบนี้บ้าง ต้องทำยังไงบ้างคะ ติดต่ออะไรยังไง
ก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ หรือที่ Instagram แล้วก็ Facebook ค่ะ พฤกษ์ครุยส์ได้เลยนะคะ
พฤกษ์ครุยส์นะคะ ก็สามารถขึ้นเรือก็คือตรงโรงแรมแม่น้ำนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมในกรุงเทพเลย
ใช่ ค่ะ ปกติเราก็จะมีเหมาลำในทุกวันนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากมาแค่ สอง คนอยากมาจอยก็ได้ทุกวันเสาร์เลยค่ะ
ไม่ต้องเหมาก็ได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันเสาร์เนี่ยก็จะเหมือนเป็นร้านอาหารที่เราสามารถมามาทานได้
ใช่ค่ะ วันเสาร์จะ หกโมงถึง สองทุ่มค่ะ
ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มเหมาเป็นกี่รอบกี่รอบยังไงคะ
เหมาก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ อยากจะได้กี่โมงยังไงก็คือบอกเราได้เลย
ส่วนเมนูอันนี้เราสามารถเลือกได้ไหมคะ
เลือกได้เหมือนกันค่ะ อย่างวันนี้ที่ของคุณแพททานก็จะเป็นเมนูเซตไทยของเรานะคะ อย่างวันเสาร์ก็คือมาลองเซตนี้ได้เลย
อ่าถ้าใครสนใจนะ อยากจะแบบเซอร์ไพรส์หรืออยากจะมาเที่ยว อยากพาครอบครัวมาแบบแพทเนี่ย ก็ติดต่อได้เบอร์นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว
แม่จ๋า
วันนี้นะต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกแบบสดชื่นแล้วก็หอมนะ และที่สำคัญคือซื้อใจหลายๆคนได้หมดเลย แม้แต่จะเจอลมที่อยู่บนเรือเลยก็แต่ก็ยังรู้สึกมั่นใจตัวนี้เลยของ Beauty Buffet นะคะ เดินผ่านบ่อยมากมากๆๆๆๆๆไม่เคยหยิบมาลองจนวันหนึ่งครีมอาบน้ำของตัวเองหมดแล้วแบบต้องซื้อเดี๋ยวนี้เลยหยิบคุณเขาขึ้นมา ต้องยอมรับว่า texture ทุกอย่างคือละมุนอาบแล้วเนี่ยผิวนุ่มลื่นแล้วไม่เอียดผิวแพทเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำแล้วให้ผิวมันเอียดเอียดตัวนี้เนี่ยนะก็คือตัว Whitening Milk Bath เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าตอบโจทย์ของแพทมากเลยนะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยถามว่าเพราะอะไรเพราะมีโคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะมีน้ำนมสกัดแล้วก็มีวิตามิน อี เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้มันเหมือนเป็นการอาบพร้อมบำรุงไปด้วยตัดปัญหาสำหรับคนที่ไม่มีเวลาบำรุงอันนี้คือยืนยันว่าใช้จริงแล้วรู้สึกว่าดีจริงๆเลยสำหรับ Whitening Milk Bath ตัวนี้เนี่ยนะคะแพทเป็นหนึ่งคนที่ยืนยันว่าซื้อซ้ำซื้อซ้ำอย่างแน่นอนเดี๋ยวแพทจะให้ดูว่าเนื้อเขาเป็นยังไงด้วย
เนื้อเขาเหมือนเป็นเนื้อครีมเหมือนเนื้อครีมบำรุงใช่ไหมนุ่มมากอยากให้คนได้กลิ่น
คือกลิ่นนมแบบนมเลย
นุ่มมาก นี่นะออกมาเป็นน้ำนมเลย
นี่คืออาบเสร็จให้เห็นข้างหนึ่งเลยนะเหมือนทาครีมไปแล้วด้วยซ้ำเนี่ย ลื่นๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเช็ดให้ดู นี่นะ คุณดูผิวดิ ดูดิ ข้างที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดกับข้างที่ทำความสะอาดแล้วแต่ขั้นตอนการบำรุงของเขาจริงๆก็มีและนั่นก็คือเคล็ดลับที่ทำให้แพทเนี่ยตัวหอมทั้งวันเดี๋ยวพาไปดู
แม่จ๋า
เมื่อกี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะพออาบน้ำเสร็จก็จะต้องอยู่ในลุคในในสภาพแบบเนี้ยเปลือยแล้วก็ทาครีมบำรุงทั้งตัวนะคะ จริงๆอะเลือกไม่ได้ ก็เลยจัดมาสองเลยก็คือ คือตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว Whitening Body Lotion นะคะ ถ้าใครที่เป็นแบบผิวแห้งมากๆ แล้วก็ไม่ได้เน้นว่าอยากจะให้ตัวเองเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสมากๆ คือตัวเองเป็นพูดง่ายตัวเองเป็นคนขาวอยู่แล้ว ก็ให้ใช้สูตรนี้ก็ได้ ก็จะเป็น Whitening Body Lotion Coenzyme คิว สิบ เน้นเรื่องของพวกต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน E ถึง ห้าสิบ เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้งกักเก็บความชุ่มชื้นในผิวเราได้ยาวนานมากๆ สายอยากสว่างอย่างแพท ณปภาจะพลาดได้ยังไงกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Body Lotion Double Milk Triple White เขาก็จะใส่นี่เลยกลูตาไทโอนลงไปอยู่ในตัวนี้ด้วยนะคะ เหมาะกับแบบอยากจะนุ่มอยากจะชุ่มชื้นด้วย และผิวไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ หรือใครที่ไปออกแดดมาแล้วช่วงนี้ต้องการ boost ผิวตัวเอง แนะนำตัวนี้เลยคุณแพทขอแค่แบบ เจ็ด วันแล้วเรามาคุยกันเลยนะว่าเป็นยังไง สารสกัดของเขานะหนึ่งเลยคือช่วยให้ผิวของเราดูสว่างกระจ่างใสขึ้น มี Whitening Complex นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ชนิด มีกลูตาไทโอน มี arbutin มีวิตามิน บี สาม น้ำนม amino acid นะคะ รวมถึงมีช่วยในเรื่องของ ยู วี filter คือทาตัวนี้แล้วก็คือได้ครบเลย แพทก็เลยเลือกไม่ได้ก็เลยเลือกมา สอง ตัวนี้ ก็ทาไป สอง ตัวเลยแล้วกัน เมื่อกี้แพททาตัวนี้ไปก่อนถูกปะทาให้ผิวไปก่อนชั้นหนึ่งนะคะ กับ Whitening Body Lotion Coenzyme คิว สิบ ไปก่อน เติมความสว่างให้กับผิวสิจ้า จะใช้ตัวนี้ต่อเลยนะคะ จะหมดอยู่แล้วอะต้องซื้อใหม่แล้วอะ หอมยั่วยวนเลยจ้า แนะนำให้ซื้อสองตัวจ้ะ เรียบร้อย แล้วขออนุญาตแก้ผ้าแล้วก็ไปทาทั้งตัวนะจ๊ะ
อ่าหูย สุดยอด ไอ้ดูดิ
โอ้โห
โอ้โหย
เกินไปเปล่าเธอให้ไปนั่งตรงกลางแล้วนั่งแฮมแฮมนั่งแบบนี้
นี่นะนี่นะนี่เลด
เลไปนั่งแบบแบบนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่เอาแว่นเหรอ
เอาเอาต้องเอา
เอาไหม มามานี่
อ่ะไม่เอาก็ได้
โอเคเยี่ยม